วาระนะ ผมจะเอาทั้งหมด และที่สำคัญที่สุดการได้เงินมาซึ่งผลประโยชน์นั้นเนี่ยสามารถจะตรวจสอบได้ ผมคุณได้ส่วนแบ่งจากใคร แล้วจาก YouTube YouTube ให้เงินเท่าไหร่ก็ต้องเข้าบัญชีเป็นธนาคารหมดก็สามารถจะตรวจสอบได้ คุณปิดบังไม่ได้หรอก ไม่มีไม่มีเอาเงี้ยไม่เสียเวลา เสียเวลา กับผมเสียเวลาเป็นคุณไปชี้แจงตามกฎหมายแล้วกัน นะกฎหมายไม่ต้องมาหาผมเสียเวลา
กูถามมึงหน่อย มึงว่ามึงใหญ่มาจากไหน มึงคิดว่ามึงใหญ่มากใช่ไหม